ยา เฮ้ยโคตรเท่เอาดิไปกิดปากมังกร โอเคครับผมวันนี้พี่จะมาสุ่ม skin ปืน AK นะครับผมเป็น AK มังกรนะครับ
Okay.
มีชื่อว่า Blue Flame Dago ครับผมเชด limited ว่า โดย skin ปืนเนี่ยมันจะให้อัพเลเวลไว้ทุกคน
Okay.
ก็คือพอเราซื้อ skin ปืนแล้วเนี่ยเราก็ต้องซื้ออันนี้ด้วยครับเกตมังกรนะครับผมโอเคทุกคนเรามาเริ่มสุ่มกันเลยครับผมมา let's go โอ้ยหมดไปเยอะอยู่นะเนี่ยได้แล้วครับผม เฮ้ยไม่แพงว่ะเฮ้ยหมดไปพันกว่าเพชรเองทุกคนเฮ้ย
Okay.
โอเคครับผมตอนนี้พี่ได้มาแล้วนะครับเป็นเลเวล1นะครับผมนะไม่ค่อยสวยนะครับ ตอนนี้มังกรยังไม่ออกมานะครับผมนะดูไปดูมาเหมือนเอาน้ำแข็งใสมาโรยนะครับ มันยังไม่เฟี้ยวอ่ะทุกคน โอเคครับผมเมื่อเราได้ปืน AK มังกรมาแล้วเนี่ยอันดับต่อไปเราต้องไปอัปเกรดปืนครับผมเฮ้ย ซึ่งมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นโหมดใหม่ที่เข้ามานะครับ AK มังกรเปิดฉากอันแรกเลยนะครับ
Okay.
พี่ดูแล้วเนี่ยพี่ว่ากินตังค์แน่นอนอ่ะ ดูทรงแล้วพี่ว่าต้องมหาศาลนะครับผมก็จะไปถึงเลเวล7อ่ะ โอเคเดี๋ยวพี่จะลองสุ่มให้ดูนะครับว่า เราจะใช้เพชรทั้งหมดเท่าไหร่นะครับในการที่เราจะไปเลเวล7อ่ะ กล่องละ50เพชรครับผม เยอะสุดเท่าไหร่วะเยอะสุดคูณ10นะครับ เฮ้ย ได้แล้วครับผมพี่อัพเลเวล2ละ เชด เลเวล2 stat ก็ยังไก่อยู่ดีนะครับเลเวล3ใช้เท่าไหร่ใช้60ครับผมนี่ไงความแพงมันอยู่ตรงนี้ครับผมทุกคน ไปลุยกันต่อ โอ้โหเลเวล3มาแล้วครับผมเชดมังกรเริ่มมีปีกว่ะแต่ไม่มีหัวว่ะทุกคน เลเวล4ตุ้ยเลเวล4ใช้120ครับผมมาเราไปสุ่มกันต่อ เลื่อนขั้นครับผมโอ้โหเวล4มาละ เชดได้เอฟเฟกต์ปะทะด้วยเอาไว้ทำอะไรวะ อ๋อเวลายิงแล้วมันเป็น damage สีฟ้านะครับผมนะ
Okay.
skill effect ของเวล4นะครับ เวล5ใช้240ครับผมเพชรพี่จะพอหรือเปล่า
ปีแล้วสกายไททันจะสู้ไหวไหมเนี่ย
เลื่อนแล้วครับผม เวล5ครับผมมาแล้วเฮ้ย เชดเอฟเฟกต์สังหารครับผม ต้องเติมเข้าไปอีกครับผมตอนนี้เพชรพี่หมดแล้วนะครับ หมดไป 5,700 เพชรแต่ทุกคนหมดตูดแล้วครับผมเดี๋ยวเติมเงินแป๊บเงินหมดละ โอเคครับผมตอนนี้พี่ได้ไปทำการเติมเพชรเข้ามาอีก 5,700 เพชรทุกคน ทะลุงบอกเลยคลิปนี้ทะลุงนะครับผม มาครับผมเวล6เลื่อนขั้นเรียบร้อยตูม เชดหัวมาแล้วว่ะ เฮ้ยหัวปีกมาหมดแล้วครับผม เวล7ใช้600ครับผม โอ้โหทุกคน เรามาดูกันว่า 2,000 กว่าเพชร 2,000 กว่าเพชรนี่พี่จะได้ไหมนะครับทุกคน
Okay.
2,700 เพชรนะคาที่600อันนะครับ ขาดอีกเยอะด้วย เติมไปอีก 2,000 เพชรครับผมตอนนี้พี่หมดไปประมาณ 11,400 เพชรครับผมใครจะสุ่มก็ดูดูเอานะครับผมว่ามันเกลือขนาดไหนนะครับน้องๆไปกันต่อ พี่ว่าเผลอๆ 2,000 เพชรไม่อยู่ด้วย หมดเยอะจะเกิน ค่าได้70อันอะ ถ้าไม่พออีกอะ โอเคครับผมทุกคนในสุดพี่ก็สามารถอัปเกรดเลเวล7ได้แล้วครับผม หมดไปประมาณ 12,000 เพชรได้ทุกคน ไป มาแล้วเลเวล7โอ้ my god กระเป๋าแฟบเลยครับผมกระบอกนี้เกือบ 5,000 บาททุกคน โอ้โหโคตรสวยครับผม นี่ได้ท่านี้ด้วยครับผมบทผนึกท่าแบบท่าที่มันโกโก้อะเดี๋ยวเราไปเล่นด้วยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับทุกคนมา โอเคครับผมเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูนะครับผมว่ามันมีเอฟเฟกต์ skill อะไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับเมื่อ AK เราเลเวล7เนี่ยเราจะได้ท่านี้มาน้องๆนี่ อีพิโซ พ่นไฟ เอ้ยกลิ่นอะไรวะ อันต่อไปก็คือ skill เวลาเรายิงศัตรูครับผมดูนะทุกคนเป็นไงเป็นไฟสีฟ้าทุกคนเฮ้ย อย่างโก้อ่ะเนี่ยพี่บอกเลยอารมณ์เหมือนแบบ Star Wars อะ ดูดิดูดิเฟี้ยวไหมทุกคน อ่ะ skill ต่อไปนะครับผมเวลาสังหารนะทุกคนดูนะเวลาสังหารมันจะขึ้นชื่อแบบโกโก้นะครับ เห็นไหมทุกคน เป็นป้ายสีแดงนะครับผมคือแบบว่าเท่แซ่บ skin นี้เนี่ย damage +1นะครับผมอัตรายิง+2นะแล้วก็ลดลุตุยแล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่นะครับผม
Okay.
แต่พี่ว่า มันลั่นเร็วขึ้นจริงอะ AK ลั่นเร็วขึ้นก็ถือว่าโกงนะครับผมเพราะกระสุนมันตรงอะครับมา เฮ้ยไอเป้าไปไหนไอเป้ามานี่ เดี๋ยวพี่จะโชว์ step การจู๊กยิงนะครับผมว่ามันเท่ขนาดไหนนะครับดูดิน้องๆดูดิดูไฟดิทุกคน คือแบบไฟมันโก้มากครับ เนี่ยดูดิสนุกอะ เหมือนยิงแบบเหมือนยิงในอวกาศอะทุกคน มาดิน้อง โอ้โหมาเลย ลั่นหัวหนึ่งลากหัวง่ายเลยทุกคน AK มันก็ลากหัวง่ายอยู่แล้วนะครับ มาปิด หัวแตกครับผมดูดินี่ลืมบอกไปนะครับผมเอฟเฟกต์ตอนตายนะครับวิญญาณออกร่างนะครับผม
Okay.
โอเคครับผมการทดลองอันต่อไปก็คือการเจาะ ice wall นะครับ เขาบอกว่า AK มังกรเนี่ยมันเจาะ ice wall แรงขึ้นทุกคนอันไหนลอง AK ธรรมดาลองยิง ice wall ได้กี่นัดนะ ลองถึงยังไง อะไรเนี่ย กี่นัด ไม่ได้นับขอบคุณครับเรามาเจาะพร้อมกันดีกว่า มา กดค้างนะ1 2 3ไป เอ็งกดพร้อมพี่ไปเนี่ยน้อง
Nope.
ทุกคนเรามาดูเอฟเฟกต์วิญญาณนะครับผมเวลาเขาตายแล้ววิญญาณจะออกจากร่างนะครับ ประมาณว่าแบบ มังกรมาเอาชีวิตไปอะ อยู่เฉยๆดีน้องเอ็งเตรียมตัวตายแล้วละตาย เอาให้ยิงไม่โดนโทษทีงัดผิด นี่ไงทุกคนเห็นนะหุย เอ้าตายแล้วเหรอ ไปสู่สุคติอะครับผม โอเคครับผมเรามาดูส่วนของการรูปลักษณ์ภายนอกนะครับซึ่งเวลาถือกับรูปในเขาเรียกว่าอะไรอะ รูปในอาวุธคลังอะเขาเรียกว่าอะไรวะ รูปในตู้อะ
Okay.
พี่ว่ามันก็เหมือนกันอยู่นะครับคือรายละเอียดก็ค่อนข้างที่จะคมชัดนะครับผมเนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้ครับผมสวยสมราคาอยู่นะ ทุกคนว่าคุ้มไหมวะ หมดเป็นหมื่นเพชรเนี่ย จอไอวอลโกอยู่ มาเลยน้อง ดึงหัวด้วย AK มันดึงหัว มา หัวแดนอีกหนึ่ง
ฟุกเกิน
โอเคครับผมก็จบก่อนนะครับสำหรับการรีวิว AK มังกรบูดาโก้อะไรสักอย่างนี่แหละ พี่ก็ต้องบอกเลยว่าซุปเปอร์เกลือครับน้องๆหมดเป็นหมื่นเพชรนะครับทุกคน ถ้าน้องชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนได้รับชมกันด้วยที่สำคัญใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่จากพี่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ